สวัสดีครับป๋าธีร์ฟิสิกส์นะครับ วันนี้ป๋าธีร์ฟิสิกส์ก็จะมาพูดถึงเรื่องของการหาสนามแม่เหล็กภายในขดลวดทอรอยด์นะครับ ขดลวดทอรอยด์ก็คือขดลวดนะคล้ายๆโซลินอยด์นะก็คือเอาขดลวดมาขดขดขดเรียง เรียงกันนะแต่ต่างกับ โซลินอยด์ตรงที่หลังจากขดแล้วก็จะเป็นรูป นะคล้ายๆโดนัทก็คือเป็นรูปวงกลมนั่นเองนะครับ ถ้าเราใส่สนามอ่าขอโทษที ถ้าเราใส่กระแสไฟฟ้าเข้าไปให้ไหลในเส้นลวด นะภายในขดลวดทอรอยด์ก็จะมีสนามแม่เหล็กเกิดขึ้น ซึ่งทิศทางของสนามแม่เหล็กนั้น เราสามารถหาได้จากกฎมือขวานะซึ่งเราได้พูดไปแล้วในคลิปก่อนๆนะโดยใช้กฎของแอมแปร์ นะสำหรับคลิปนี้ก็จะใช้กฎของแอมแปร์ในการหาสนามแม่เหล็กภายในขดลวดทอรอยด์เช่นเดียวกัน แต่พูดนิดหนึ่งนะสำหรับขดลวดทอรอยด์มีประโยชน์อะไรบ้าง ในปัจจุบันนี้ถ้าเราติดตามนะติดตามข่าวสารเราจะเห็นว่า มีความพยายามที่จะสร้างแหล่งพลังงานแหล่งใหม่ โดยอาศัยปฏิกิริยาแบบฟิวชั่นนะครับเลียนแบบดวงอาทิตย์เขาเรียกว่าดวงอาทิตย์เทียม ซึ่ง สนามแม่เหล็ก ในขดลวดทอรอยด์ก็จะมีบทบาทสำคัญในการเก็บกักพลาสมาหรืออนุภาคที่มีประจุที่อยู่ภายในที่เป็นกำเนิดต้นกำเนิดของปฏิกิริยาฟิวชั่นนั่นเองนะพูดง่ายๆขณะนี้นะครับ ทีนี้นะเรามาพูดถึงสนามแม่เหล็กในขดลวดทอรอยด์กัน เราจะสร้างเอ่อเราจะหาสนามแม่เหล็กโดยใช้กฎ ของแอมแปร์ นะซึ่งกฎของแอมแปร์ก็จะเป็น อินทิเกรตนะฮะ รอบเส้นทางปิดนะครับ B dot ดี แอล ก็คือ สนามแม่เหล็กนะตามแนว ดี แอล ในเส้นทางปิดก็จะมีค่าเท่ากับ mu naught I I คือกระแสไฟฟ้าที่ถูกปิดล้อมด้วยเส้นทางปิด ดี แอล นี้นะครับ ดังนั้นเราจะสร้างเส้นทางปิดขึ้นมาให้สอดคล้องกับ ที่เราต้องการหาสนามแม่เหล็กก็คือเส้นที่อยู่ภายในนะฮะเส้นที่อยู่ภายในสมมุติว่า นะเส้นที่อยู่ภายในก็จะกลายเป็นนะครับเส้นตรงแกนกลางนะครับที่จริงเส้นตรงนี้นะฮะก็ขีดเพื่อให้เห็นแนวนะ เป็นเส้นต่อเนื่องนะฮะเส้นต่อเนื่องยาว นะแนวนี้นะครับ อยู่ตรงกึ่งกลางของ ใจกลางของแกนนะฮะแกนของขดลวดทอรอยด์ นะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะ ซึ่ง จากจุดศูนย์กลางถึงจุดตรงนี้นะครับก็คือ เป็น R เป็นรัศมีนะถึงกึ่งกลางตรงนี้นะครับ เอาอินทิเกรตแบบง่ายๆไม่ต้องอะไรมากมายนะ ก็คือเราจะได้ว่า อินทิเกรต b dl ก็จะกลายเป็นอินทิเกรตนะ b dl นะฮะซึ่งอยู่ในทิศทางเดียวกันนะ dl กับ b ทิศทางเดียวกัน ถ้าดูตามรูปก็คือทิศทางก็จะหมุน นะสนามแม่เหล็กก็จะหมุนในทิศทาง ทวนเข็มนาฬิกานะฮะทิศทางทวนเข็มนาฬิกานะครับ นะซึ่งแนวก็ขนานกับ dl นะอันนี้คือสนามแม่เหล็กนะสนามแม่เหล็ก B ที่อยู่ภายใน นั้นนั่นก็คือ B และ dl อยู่ในทิศทางเดียวกันก็จะเป็น cos ศูนย์องศานะศูนย์องศา นะเท่ากับ mu naught I ก็จะกลายเป็น ni นะเมื่อ n คือ จำนวน จำนวนรอบ ของขดลวดอ่าเขียนสั้นๆอย่างนี้นะจำนวนรอบของขดลวดนะ จำนวนรอบของขดลวด cos ศูนย์เท่ากับหนึ่ง อินทิเกรต dl รอบๆก็จะมีค่าเท่ากับ นะอันนี้เท่ากับหนึ่งตรงนี้ก็จะกลายเป็น b dl ก็จะมีค่าเท่ากับสอง pi r เท่ากับ mu naught n I ดังนั้น b ก็จะมีค่าเท่ากับ mu naught n I หารด้วยเหลือส่วนสอง pi r นั่นเอง นี่คือสนามแม่เหล็กที่อยู่ภายในของขดลวดทอรอยด์นะครับ ซึ่งเราสามารถหาได้ นะ อันนี้ก็เป็นสูตรในการหา ซึ่งจริงๆแล้วสูตรต่างๆมันมีเยอะแยะมากมาย ดังนั้นการเรียนฟิสิกส์ควรจะรู้จักวิธีการหา สูตรนั้นสร้างสูตรนั้นขึ้นมาโดยอาศัยหลักการกฎเกณฑ์หรือทฤษฎีนะฮะ มากกว่าการท่องจำอย่างเดียวนะ เพราะการท่องจำบางทีมันเยอะเกินไปเราไม่สามารถจำได้ ก็เลยนำเสนอวิธีการหาค่าของสนามแม่เหล็กนะ ก่อนที่จะออกมาเป็นสูตรแบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า ถ้าหากว่ามีประโยชน์ก็ช่วยแชร์นะเพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่ลูกหลานหรือนักเรียนนักศึกษา รวมแม้กระทั่งคุณครูอาจารย์ก็สามารถที่จะเข้ามาศึกษาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเท่านี้สวัสดีครับ